ครับวันนี้ไร่ประณิตาก็พามาชมต้นพันธุ์อะโวคาโด สายพันธุ์ Dua leo นะครับ ปีนี้ออกดอกปีแรกนะครับ ก็เริ่มจับลูกแล้วนะครับ นี่ดอกของ Dua leo นะครับ ตอนสายๆเริ่มบานแล้วนะครับ ลูกเริ่มมาแล้วครับ Dua leo นะครับ สายพันธุ์เวียดนามนะครับ รู้สึกว่าจะจับ การติดลูกง่ายนะครับครับ ก็ยังไม่เยอะนะครับ ดอกกำลังบานนะครับ ก็เริ่มจับกันแล้วนะครับ พันธุ์ Dua leo นะครับ ไร่ประณิตานี้ก็ปลูกสายพันธุ์นี้สามปีกว่านะครับ ซื้อมาต้นละ หนึ่งพัน บาทนะครับ Dua leo นะครับ ก็กำลังบานนะครับ สายๆนะครับ สิบเอ็ดโมงเช้านะครับ กำลังติดลูกนะครับ Dua leo นะครับ นี่ชมบรรยากาศนะครับ ตอนเช้านะครับ กำลังบานเลยนะครับ ข้างบนกำลังติดลูกนะครับ คงจะดกนะครับสายพันธุ์นี้นะครับทนอากาศร้อนได้ดีนะครับ สกลนครก็เข้าสู่ฤดูร้อนแล้วนะครับครับ Dua leo นะครับต้นก็ไม่สูงเท่าไหร่นะครับ บรรยากาศนะครับ ผมก็ ช่วยเขาผสมเกสรนะคนใช้แปรงปัดหน้านะครับ ครับมาช่วยบางทีแมลงไม่เยอะครับ ก็ช่วยเขานะครับ Dua leo นะครับ แต่ว่ารสชาติเป็นยังไงทางสวนก็จะอัปเดตอีกครั้งหนึ่งนะครับ สายพันธุ์ Dua leo นะครับ ลูกเริ่มมาแล้วนะครับ โตขึ้นทุกวันนะครับ Dua leo นะครับ สายพันธุ์ของเวียดนามนะครับ ถ้าไม่ร่วงคงได้ชิมนะครับ ทนอากาศร้อนตัวเร็วนะครับ Dua leo นะครับ วันนี้ก็ขอนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ